สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ยายถาก็มีแนวทางมานำเสนอนะคะ วันนี้เราจะมาสรุปล่างกัน อ่าวันนี้ก็ อ่าจัด อัดคลิปเย็นๆนี่นะคะเย็นมากแล้วด้วยวันนี้เพราะงานยุ่งมากเลยที่บ้าน แล้วก็กำลัง อ่า ปูกระเบื้องรอบบ้านอยู่นะคะ เพราะว่า อ่าใกล้จะเสร็จแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เสร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี ก่อกำแพงกันน้ำท่วมนะคะ เอฟ ซี อ่าใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจถาด้วยนะคะอย่าลืมกดช่องยายถานะคะหรือ อ่า ดูให้รวยเจ็ดแปดเก้านะคะ เอฟ ซี ดูให้รวยเจ็ดแปดเก้านะคะ อ่ากดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะยายถาก็อ่าอยากให้ เอฟ ซี อ่า ดูคำเตือนก่อนนะคะเป็นแนวทาง ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาสนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะคะดูแล้วก็พิจารณาก่อนนะคะเดี๋ยวนี้ คลิปนี้ยายถาก็จะมีเลข ดับมาให้ เอฟ ซี ดูด้วยนะคะ การนำเลขดับมาให้ เอฟ ซี ดูคือเป็นตัวที่ให้ เอฟ ซี อ่า ไว้พิจารณานะคะ เอฟ ซี อ่าใคร อ่า อยากได้เลขดับก็แคปไปดูนะคะเป็นการที่ว่าลดต้นทุนนะคะ เอฟ ซี ลดต้นทุนหรือว่าเราไปตรงกับเลขนี้เราก็ซื้อน้อยหน่อยนะคะเราไม่ต้องไปลงทุนเยอะแล้วก็แคปไปดูเลยนะคะ แล้วแคปไปดูแล้วก็มาดูการสรุปเลขของยายถานะคะ ว่าจะมีตัวในนี้กี่ตัวนะคะ อ่า เอฟ ซี มีโอกาสตัดก็ได้นะคะเราก็จะมาดูนี่เลยสรุปรูป นี้ก็เด่นแปดนะคะ เอฟ ซี สูตรนี้ก็ผิดครั้งเดียวนะคะเด่นแปดมาแปดนะคะ อืมอ่าตัวนี้ก็สิบหน่วยมาชนแปดอีกนะคะ เอฟ ซี มาชนแปด อ่านะคะ เก้าแปดเจ็ดได้ อืมตอนนี้ก็ไม่ยังไม่หลุดเลยนะคะ เอฟ ซี ตอนนั้นก็หลายงวดมาแล้วนะคะ เก้าเจ็ดแปดนะคะ อ่าแล้วก็มาสูตรนี้ อ่า ยายถาก็จะให้ เอฟ ซี ดูนะคะ สูตรนี้ก็คือมีความมั่นใจหน่อยก็คือสูตรนี้ อ่า สี่ห้าเจ็ดแปดนะคะ เอฟ ซี สี่ห้าเจ็ดแปด สี่ห้าเจ็ดแปดก็คือสูตรนี้ ยายถาก็จะนำสรุปสูตรทั้ง ทั้งหมดนี้มา ให้ เอฟ ซี ได้ ดูนะคะ อ่าคือสูตรสี่ห้าเจ็ดแปดนี้ เข้ามายาวมากนะคะ อ่าบางทีเข้าสองตัวบางทีเข้าตัวเดียวนะคะ เอฟ ซี แต่เป็นล่างโดยเฉพาะนะคะ เราเน้นที่ล่างอย่างเดียวนะคะ เข้าสองตัวก็คืออ่าเป็นตัวนี้นะคะ เอฟ ซี เห็นไหม อ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เข้า เข้าอย่างนี้นะคะสองตัวก็เข้าอย่างนี้ ตัวเดียว นี่ก็เข้านะคะ นี่ก็เข้านะคะเวลาก็จะมา เน้นสูตรที่ยถา ลงไปแล้วมาชนกัน ถ้าชนแล้วก็มีชน อ่าเจ็ด นะคะ มีเจ็ดมีชนแปดนะคะชนเจ็ดชนแปดนะคะเด่นเจ็ดเด่นแปดนะคะ เอฟ ซี อ่าก็ รอบนี้ยถาก็มีคลิปลงให้น้อยแต่ว่าก็เอาที่ชัวร์และแม่นนะคะ มาลงยถาก็จับมาเป็น ชุดให้ เอฟ ซี แล้วนะคะยถาก็จะให้ เอฟ ซี ดูนี่ก่อน อ่าเลขตารางนี้ อ่ามีเข้า บนล่างเมื่อที่แล้วเข้าอ่าสามสองใช่ไหมคะ เอฟ ซี อ่าสามสองอ่า งวดก่อนนี่เข้าห้าสี่ เลขห้าสี่นะคะ สามสอง เดี๋ยวถาไปไว้ไหนแล้วยังสามสองอ่า น่าจะติดกันงวดก่อนก็เข้านะคะศูนย์ห้านะคะ ติดล่างติดบนนะคะ เอฟ ซี ห้าหนึ่งก็เข้านะคะ เราติดอยู่แล้วข้างล่างนะคะเลข มีติดตลอดยายถาก็ได้เอาตัวนี้มาเทียบให้ เอฟ ซี เพื่อความมั่นใจ อืมยายถาก็ได้สูตร ที่เป็นอมตะ สูตรของยายถานะคะ สูตรของยายถาคือ อ่าสิบหน่วยล่าง ชุดเดียวคือตัวนี้ อ่า คือตัวนี้นะคะ สิบหน่วยล่างชุดเดียวยายถาก็มาจับวิน งวดก่อนนี้ก็ชน อ่านะคะชน สามสองเลยค่ะ อ่ายายถาก็ อ่าวันตรงกับ อ่าเรา ทำบุญถวายพระก็เลยไม่ค่อยมีเวลาอ่ามาดูเลข พอมาดูแล้วก็เสียดายมากเลยค่ะ เอฟ ซี อ่า ก็เลย มาวันนี้ยายถา จัดชุดเน้นให้ เอฟ ซี นะคะ ชุดเน้นก็คือ ยายถาจับมาเลยชุดเน้นนี่นะคะ คือแคปเลขดับไปแล้วก็จะไม่ติดเลขดับหลายตัว อืม ก็จะติดเลขดับหลายตัวอยู่นะคะ เอฟ ซี อ่า ดับไม่น่าลงทุน อ่า เราก็จะมาดู ดับไม่น่าลงทุน ก็ติดนะคะห้าหกหกห้าติดนะคะ หกห้าติดยถาก็ไม่ได้ขึ้นให้นะคะหกห้านะคะ อ่า อ่าหกห้าติดนะคะ เอฟ ซี อ่าแล้วอะไรติดอีกบ้างล่ะสี่ห้าห้าสี่มีติดไหม อ่า สี่ห้าห้าสี่ อ่าแล้วก็ติดนะคะ เอฟ ซี นี่ติดที่นี้นะคะ ติดตัวนี้นะคะ อ่า ติด อ่า แล้วก็ อะไรอีกล่ะ อ่า เจ็ดห้า อ่า เจ็ดห้าห้าเจ็ด นี่ก็ติดนะคะ เอฟ ซี ติดแต้มสองนะคะ ติดแต้มสอง ใครจะเล่นก็เล่นได้เป็นตัวเป็นตัวกันแล้วนะคะยายถาให้ทำเป็นตัวกัน อ่า แล้วอะไรอีกแปดห้าห้าแปด แปดห้าห้าแปดก็ติดนี่ค่ะนี่ก็ติด นะคะเก้าสี่สี่เก้าก็ติดก็ซื้อน้อยหน่อยนะคะ เก้าแปดแปดเก้านี่ก็มีนะคะน้อยหน่อยก็ได้นะคะ เอฟ ซี ห้าเก้าห้าเก้าก็มีนะคะไอ้ขาก็เลยเด่นว่าล่างงวดนี้ อ่า อ่าถ้าจะเป็นหกเจ็ดเจ็ดหก หกเจ็ดหกเจ็ดนะติดแต่เจ็ดหกไม่ติดนะคะแล้วแต่ซื้อหกห้าก็สี่ห้าก็ไปนะคะ ถ้าเราจะเลข เราจะจับเลขมาเล่นกันเราก็จะ มันจะอยู่ในแค่นี้ เพราะได้หาชอบก็คือ ท้ายล่างจะเป็นตัวขี้นะคะ เอฟ ซี เราก็จะนำตัว อ่า ท้ายเราจับเป็นขี้ขี้ให้เลยนะคะแต่ในนี้ไม่มีท้ายขี้ก็มีตัวนี้กับตัวนี้นะคะเจ็ด เก้าเจ็ดไม่มีนะคะ เอฟ ซี แต่ยถาทำเป็นตัวกันถ้า เอฟ ซี ชอบอีกตัวก็ เน้นได้นะคะ เน้นได้นะคะ ตัวนี้นะคะเน้นได้นะคะ ยถาก็ชอบอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ เอฟ ซี จะ คิดยังไงนะคะ ถ้าพวกตัว หกเจ็ดเจ็ดหกเนี่ยก็ มันเป็นตัวขี้นะคะ ถ้า เอฟ ซี จะ จัดอีกตัวก็ได้นะคะ เอฟ ซี หกเจ็ด เอฟ ซี ก็ตัดเอากันนะถ้าไม่ชอบก็ตัดเอานะคะ นะคะ ตัดเอา เลขไม่น่าลงทุน เราก็จะเป็นตัวกันนะคะ ถ้าตัวแดงปากกาแดงก็ถือว่ายายถาชอบนะคะชอบส่วนตัวถ้าเป็นตัวที่ว่าเราจะ เน้นตัวไหนในงวดนี้ สายวิ่งสายลูดนะคะ เน้นตัวไหนในงวดนี้ ยายถาก็ยังชอบ ห้าอยู่ดีนะคะ ลองเก้า คือชอบขี่นะคะ เอฟ ซี ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจยายถาแล้วยายถาก็มีเลขล็อก อ่า มาให้ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี เลขที่ยายถาให้รอบที่สรุปไปแล้วมันเป็นตัวนี้นะคะ เอฟ ซี มันก็มาชนห้าอยู่ดี นะคะแคปไปดูนะคะ อ่าแคปไปดู สองชุดนี้ ยายถาเน้นเป็น ห้ากับเก้า อยู่ในนี้ก็มี ห้ากับเก้าเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะไม่ไม่ไม่นั่นตัวไหนที่วงกลมนี้ไม่ใช่ว่า ยายถาไม่ชอบเพราะยายถาชอบคือชอบส่วนตัวแต่ว่าถ้าเด่นแล้ว อ่าเลขมันไม่หนีกันเท่าไหร่นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ดูได้เลขไม่หนีกันเท่าไหร่ที่ยายถาวงให้ก็น้อยคู่อันนี้ก็กันนะคะ เอฟ ซี อ่าเรามาดูล็อก เรามาดูเลขล็อกตรงกับของเราไหมนะคะ แคปไปดูนะคะ อ่าเลขล็อกตรงกับเราเราไหม แคปไปดูได้มีตัวไหนตรงบ้าง อืม ให้มีตรงนะคะอันนี้ของเขาบนล่างนะคะล็อกบนล่าง นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี แคปแคปไปดูจะเอาไปไป ลงทุนดูได้นะคะอ่ะ อ่ะแคปของกระทาไว้ มาเลขตารางเรา ดูเลขตารางเรา เลขตารางเรามีโอกาสเข้าตลอดนะคะ เอฟ ซี อ่ามีโอกาสเข้าตลอด ให้ เอฟ ซี เห็น อ่านะคะ แคปไปดูได้นะคะตารางเรา ชอบตัวไหน มีชน อ่ามีชนหกแปดก็มีชน อ่าถ้าห้ามาถ้าเก้ามามีตัวไหน อ่าเก้าหกเก้าห้าเก้าแปดเก้าเจ็ดมีได้หมดนะคะแต่เราเป็นตัวกัน ห้าห้า อ่าสี่ห้าก็มีอ่าแต่ว่า เลขมันก็ไม่น่าลงทุนเราก็มันเคยออกมาแล้วก็ มีโอกาสมาได้เหมือนกันมันอยู่ที่ เอฟ ซี นะคะอ่ะ ยายถาก็ พอแค่นี้นะคะไว้คลิปหน้าเราเจอกันวันหวยออก ไว้ ว่าใครจะได้หมานได้เฮกันบ้างนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน อ่า ที่ดูยายถานะ มันหมาน รวยๆกันทุกคนนะคะถูกรางวัลใหญ่นะคะสวัสดีนะคะ